สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น A ยี่สิบ นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ เวลาเราใส่ออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วฝนตกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหูฟังของเรานะครับจะพังนะครับ เพราะว่าหูฟังบลูทูธของเรานะครับ มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของเจ้าตัว A ยี่สิบ นะครับสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว A ยี่สิบ นะครับก็คือแบตอึดมากนะครับ ชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ได้นานต่อเนื่องสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สแตนบายได้ถึง เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ ย้ำนะครับว่า สามสิบ ชั่วโมงนะครับ คือชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้ไปหลายวันเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นหน้าตาของเจ้าตัว A ยี่สิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีสองสีนะครับ ก็คือสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ นอกจากนั้นนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ยังมีไฟ LED นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตของเราเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดู เรากดตรงปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ก็คือเหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า อันนี้ไฟอาจจะสว่างนิดนึงนะครับ อ่า ก็คือเราสามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่หูฟังได้เลยนะครับ คืออยากรู้แล้วก็กดดูได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มันก็ยังบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่หน้าจอของมือถือด้วยนะครับ มันจะอยู่ที่มุมขวาบนของมือถือนะครับ ก็ถ้ารุ่นไหนไม่มีเนี่ยก็โหลดแอปเข้ามาเพิ่มได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ กดค้างก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มที่ใช้ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ อ่า ดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นพอร์ตชาร์จนะครับ ตรงพอร์ตชาร์จเนี่ยก็จะมีเป็นอ่าจุกยางนะครับ แปะมาให้เพื่อกันน้ำนะครับ ก็เวลาใช้งานเนี่ยอย่าลืมปิดกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยวน้ำเข้าแล้วจะเสียนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ กินพลังงานน้อยเชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็เสถียรอีกด้วยนะครับ เวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ยังมีหูฟังเสริมนะครับ คือหูฟังเสริมเนี่ยเสียบตรงพอร์ตชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถดู YouTube ฟังเพลงได้แบบ สอง หูนะครับ หรือว่าคุยโทรศัพท์นะครับ ก็คุยได้แบบ สอง หูอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงก็ดีนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับอ่า นี่นะครับก็เป็นเจ้าตัว เอ ยี่สิบ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ สอง เครื่องพร้อมกันนะครับ สมมุติว่าเรามี iPhone หนึ่ง เครื่อง มี Android หนึ่ง เครื่องนะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อหูฟังบลูทูธสองตัวนะครับ เราซื้อแค่ เอ ยี่สิบ แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อกับทั้งอ่า iPhone แล้วก็ Android นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลามีสายโทรเข้าเนี่ย เราก็กดรับสายจากหูฟังบลูทูธตัวเดียวได้เลยนะครับ เครื่องไหนมาก็กดรับที่หูฟังตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่า โอเคครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อนะครับ ได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูในเพจใน Facebook นะครับ ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ